หลังจากที่ข้อยได้กลับจากหลวงพระบางแล้ว ก็เดินทางมาต่อที่เวียงจันทน์ไลฟ์เซ็นเตอร์ เพราะว่าเพิ่นมีงานแบกความแซ่บข้ามของ ถ้าเว้าถึงความแซ่บ ร้านนี้ก็ต้องได้มาอยู่แล้ว เพราะว่าร้านนี้เพิ่นโคตรแซ่บอยู่แล้ว เกี๊ยวแบบแน่นๆ ร้านนี้ก็ชื่อว่าร้านโคตรเกี๊ยวที่หลายคนรู้จัก เห็นบ่หน้าตาของเกี๊ยวของเพิ่นที่อัดแน่นมาด้วยไส้ที่แบบมาใส่มาแบบเต็มๆ นอกจากนั้นเพิ่นก็ยังมีเป็นแบบทอดมันกุ้งที่เพิ่นทอดสดๆใหม่ๆ แล้วก็เฮ็ดใหม่ๆให้เราได้กินแบบร้อนๆ นี่ข้อยให้เบิ่งเด้อว่าไส้ทางในมันเป็นจั่งใด เพิ่นยัดไส้มาแบบเต็มๆเลย ราคาของเพิ่นนี่ก็จะมีเป็นถ้วย ถ้วยน้อยสี่ก้อนสี่สิบพัน แล้วก็แปดก้อนแปดสิบพัน นอกจากนั้นนี่เพิ่นก็ยังมีเป็นแบบเกี๊ยว เกี๊ยวนี่เพิ่นจะมีไส้ ไส้กุ้งสดผสมหมู หรือว่าจะเอาเป็นกุ้งล้วนๆเลยก็มี สำหรับราคากุ้งล้วนนี่แม่นหกก้อนหนึ่งแสนกีบ หรือว่าไผอยากเอาเป็นหมูใส่กุ้งนี่แม่นเก้าก้อนแปดสิบพัน เกี๊ยวของเพิ่นนี่เราจะมีน้ำซอสให้ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมด้วยหอมเจียวที่เทลงไปใส่กุ้ง เวลาเรากินเข้าไปนี่ถือว่ามันรสชาติแซ่บนะ สำหรับใครที่อยากกินเกี๊ยวแซ่บๆเนื้อแน่นๆนี่ก็สามารถไปได้เด้อ งานเพิ่นเริ่มตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดวันที่เจ็ดที่เวียงจันทน์ไลฟ์เซ็นเตอร์ อย่าลืมไปร้านนี้เด้อ โคตรเกี๊ยว อันนี้คือโคตรแซ่บเลย